คิดเป็นก็เย็นใจ คนเราจะมีสุขหรือไม่สุข จะทุกข์หรือจะเศร้าอยู่ที่ความคิด วันนี้ ถ้าคุณคิดเป็นคุณก็จะเย็นใจ ทุกครั้งที่ทำให้ทำดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำทำสุดชีวิต ทุกครั้งที่ทำทำร้อยเปอร์เซ็นต์ชีวิตคุณไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ชีวิตคุณจะเป็นอะไรขึ้นอยู่ที่ความคิด วันนี้ความคิดกำหนดชีวิตคุณ อยากเป็นอะไร ให้คิดแล้วลงมือทำ คิดดีก็จะได้ดี คิดไม่ดีความคิดก็จะนำพาความรู้สึกไปสู่สมอง ลงไปถึงการกระทำ วันนี้อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ คิดเป็นก็เย็นใจ คิดอย่างไรได้อย่างนั้น ทุกครั้งที่ทำ ทำดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำ ทำสุดชีวิต ทุกครั้งที่ทำ ทำร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพันตำรวจโทพีรศักดิ์เจริญพันธ์ หรือรองตุ้ย รักทุกคน